โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Konbang studio กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำของเล่นจากแกนกระดาษทิชชู่นะครับ วัสดุอุปกรณ์มีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ 1. กรรไกร 2. ลูกโป่ง 3. แกนกระดาษทิชชู่นะครับ วิธีทำจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ตัดลูกโป่งครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับนำลูกโป่งมาใส่แกนกระดาษทิชชู่นะครับ โดยนำให้ตูดลูกโป่ง อยู่ตรงกลางแกนกระดาษนะครับ วิธีการเล่นสามารถเล่นได้ 2 แบบนะครับ ก็คือ 1. พลุปาร์ตี้ 2. กระสุนปืน วิธีการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ